สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเขาอีกแล้วนะ วันนี้เขาก็จะมาสอนทำน่ารักน่ารักไปดูกันเลยว่าน่ารักน่ารักของเขาคืออะไร ขั้นตอนแรกเข้าไปในแอป ibisPaint เลย รอนะคะ เป็นเรียกว่าเสื้อดีกว่านะคะ ตัวอย่างของเขาเนี่ยเสื้อเป็นอย่างนี้เนาะ เสื้อหรืออะไรน่ารักน่ารักนั่นแหละไปค่ะ เป็นโลโก้ค่ะ เออโลโก้โลโก้ขั้นตอนแรกก็เอาวงกลมออกมาเลยนะคะ แล้วก็เลือกสีตามที่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะมาสอนทำหลายอย่างเลยแหละ ขั้นตอนแรกกดตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาเป็นสีดำค่ะ เปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วก็เลือกแปรงให้เหมาะสมนะคะ แต่เขาแนะนำนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็น อืม เป็น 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 เป็นปากกาหัวจุ่มแบบแข็งค่ะ แล้วก็ เออ แบบแข็ง นี่ค่ะ marker แบบแข็งต้องใช้แบบนี้ แล้วก็ระบายค่ะ ยังไงก็ได้ แล้วทีนี้ให้กดตรงนำรูปภาพเข้าค่ะ แล้วก็เลือกรูปเลยค่ะ แล้วก็ทำรูปให้ใหญ่ค่ะ กดถูกค่ะ แล้วก็กดยกเลิกค่ะ แล้วก็กดการตัดออกค่ะ แค่นี้ก็จะได้รูปน่ารักน่ารักแล้ว เป็นไง สวยไหมทุกคน เห็นไหมทุกคน เป็นไง สวยปะ สวยปะ มันเปิดหมดเลยยากกดย้อนไปเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ต่อไปค่ะ โอ๊ย ต่อไปนะคะ บวกเพิ่มใหม่เหมือนเดิมค่ะ กดโอเคค่ะ เขาก็จะมาสอนทำหลายๆอย่างเลยนะ ให้ทุกคนนะคะ กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดนำภาพเข้าค่ะ แล้วก็กดหารูปน่ารักน่ารักมาเลยค่ะ แล้วก็กดค้างที่รูปค่ะ แล้วก็กดเลือก แล้วก็ เอ่อ ทำแบบพาบิดู นี่ได้แล้ว แล้วก็กดยกเลิกเหมือนเดิมค่ะ และให้ทุกคนนะคะ ไปที่พู่กันค่ะ แล้วก็กดฟิลเตอร์ แล้วก็กดกรอบค่ะ กรอบเบอร์ เลือกเป็นสีอะไรก็ได้เลย ของเขาจะเลือกเป็นสีชมพูค่ะ พอเสร็จแล้วก็กดผิดเลยค่ะ แล้วก็กดไปที่รูปภาพค่ะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาค่ะ ให้เจอกับอันนี้ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ ตรงกรอบนะคะ แล้วก็เลือกตามสบายเลยค่ะ แต่เรานะคะ แนะนำให้ทุกคนใช้แบบนี้นะคะ แบบเราเลย อย่างนี้ค่ะ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะ แล้วต่อไปค่ะ ทำโลโก้อันสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เขาจะทำให้ทุกคนดูเนี่ยอันสุดท้ายแล้ว เอ้ย เหลืออีกสอง เหลืออีกอันเดียวค่ะ รูปนี้กับอีกอันนึงค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดไปที่การเพิ่ม layer ค่ะ แล้วก็ให้กดตรงพื้นสีดำๆค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดไปที่พู่กัน แล้วก็กดอักษรค่ะ แล้วก็ให้กดกดไปที่ข้อความค่ะ แล้วก็กดสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็เลือกรูปไปเลยค่ะ ของเราจะเลือกเป็นรูปนี้ค่ะ สติกเกอร์อะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็กด เออ เป็นทำให้มันรูปใหญ่ประมาณนี้ค่ะ จะเลือกวางตรงไหนแล้วแต่เลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ก็กดเพิ่ม layer ค่ะ แล้วก็กดแปรงสีค่ะ แล้วก็กดวาดได้ตามใจชอบเลย แต่เขาจะให้ทุกคนนะคะ เปลี่ยนพู่กันเป็นแปรงสีขาวค่ะ แล้วก็เริ่มวาดได้เลยค่ะ วาดให้ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ค่ะ แต่ขอให้มันเหมือนก็พอ ไม่ต้องเป๊ะแต่เหมือนมันแตกต่างกันยังไงเนี่ย อ่ะกดไปเลยจ้า ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยค่ะ ทุกคนไปตามเราเลยนะ อันนี้เนี่ยที่เขาลง YouTube เนี่ย เพราะว่า TikTok นะคะ เขาไม่มีที่ให้ลงเลยค่ะ เพราะว่าเนื่องจาก TikTok เขาโดนแบนค่ะ แค่โชว์หน้า TikTok แบบ โอ๊ย ฉันทำไมอ่ะ ทุกคน TikTok อ่ะ มันเราถามอะไรหน่อยดิ ทำไม TikTok อ่ะ เขาถึงเน้นคน คนอายุสิบแปดขึ้นไปอ่ะ เราไม่ค่อยเข้าใจเลย เราไม่ค่อยเข้าใจ TikTok เลยอ่ะ คลิปเราก็ปกติเราไม่ได้ถ่ายคลิปสิบแปดบวกอะไรแล้วเนี่ย เราก็งงกับ TikTok เหมือนกันทุกคน TikTok มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเป็นไรหรอ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจ อ่ะก็วาดไปต่อเลย ตัดมาที่พันวาดของเรานะคะ ก็จะเต็มแล้วนะคะ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ กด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  อ่าไปค่ะ วาดค่ะ Let's go จะทำเป็นปกคลิปก็ได้ค่ะ แล้วก็เออทำไปเลย นี่นะคะ แล้วก็วาดรูปข้างในด้วยนะคะ เพื่อให้มันเหมือนค่ะ วาดไปเลย อันนี้นะคะที่เรามาทำคลิปให้ทุกคนดู เพราะว่า YouTube นะคะ เราไม่ได้ค่อยลงนะคะ เราก็ไม่ได้ยุ่งกับ YouTube มากอะไรนักหรอกค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องไปดูคลิปค่ะ ดูคลิปการเรียนการสอน เพราะว่าบางทีเราก็สอบเรียนอะไรด้วยค่ะ แต่เราเรียนจบแล้วไง ตอนปิดเทอมเราเลยมาลงคลิปค่ะ อ่า แล้วพอได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะปรับไปที่เป็นสีอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสีไปตามถุงเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีได้เลยค่ะ ถ้าเราจะเอาสีตรงนี้นะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดโดดสี ดูดสีค่ะ นี่ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ถ้าจะทำอันอื่นเนี่ยก็ได้นะคะ แต่เราจะทำอย่างนี้ค่ะ และอีกอันนึงค่ะ บวกเพิ่มค่ะ กดโอเคค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ กดเป็นรูปวงกลมค่ะ แล้วก็เลือกสีอะไรก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็กดไปตรงสี ให้เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำสีเลยค่ะ ว่าจะเอาสีอะไรก็ได้ในนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด โอ เอฟ เอฟ ค่ะ เพื่อปิดนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ให้กดคำว่าพิเศษค่ะ แล้วก็นี่เลย ให้มัน หรือไม่ใหญ่ได้เนาะ ทำให้เรียบค่ะ แล้วก็ยังลบค่ะ เออเออค้างไปแล้วทุกคน ทุกคนไม่ขยับเลยอ่ะ เนี่ยอ้าว สวยค่ะ อ้าว ออกไปแล้ว เข้าไปใน Edit Paint ใหม่ค่ะ แล้วไม่ยอมค่ะ หด ทำให้มันหด หด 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 เอาหด หดให้ได้ หด หด หดไป หด แล้วก็กำลังเล่นสลามอยู่ นี่นะคะ ทำให้ อ้าย เป็นสลามได้เลยนะคะ แค่นี้ก็จะได้เป็น อ้าว บ๊ายบายค่ะ